เอาละครับผมทุกคนวันนี้เราก็มาเปิดตู้ดูตัวกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเปิดตู้ตัวละครอย่าง Skirk กัน นี่ มี Primogem อยู่10,000นะฮะกับ โอ้ย อีก10มันจะพอการันตีไหมเนี่ย ล่าสุดที่ผมเปิดตัวมานะก็จะเป็นตัวไวเลซ่าก็แล้วก็ไม่ได้เปิดอีกเลยนะฮะ ก็เก็บสะสมเพชรมา แต่ว่าเนื้อเรื่องอะไรยังเหลืออีกเยอะนะ เอาจริงๆ ถ้าผมไปเก็บเนี่ยมันก็ได้การันตีแถมดีไม่ดีได้อาวุธด้วยแหละ แต่ก็ยังไม่ได้กลับไปเก็บแบบจริงจังสักที เดี๋ยวไว้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่า อาวุธน่าเปิดไหมนะ แต่ที่แน่เราก็มาเปิดตัวละครกันก่อนดีกว่า นี่ให้ดูกันไปเลยว่านี่นะฮะ ตัวละครล่าสุดคือวาเลซ่านะครับ เพราะงั้นเนี่ย 75 80 แน่ๆ ถ้ามันจะออกนะฮะผม เพราะผมมั่นใจในดวงของตัวเองว่ามันคงจะไม่ได้ออกตอนช่วง ก่อนเรียกนะ ก่อนการันตีแน่ๆ เห็นไหมโชว์ไปเลยว่าดวงตัวเองไม่ค่อยดีขนาดไหน ไป ก็เดี๋ยวเปิดตัวละครก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพอเปิดตัวละครเสร็จแล้วค่อยไปดูเรื่อง skill กับ ท่าทางการใช้งานอีกทีนึงแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เลยเริ่มต้นมา10เลย สีมันสว่างกว่าปกติหรือเปล่าเนี่ยนี่ อย่าเป็นไงล่ะ เปิดมาก็ เคนแดนเลย แคนดิส นะครับผม20นับแบบ ตัวเลขแบบนับแบบง่ายๆเลยอ่ะ อะไรนะเขาชื่ออะไรนะ ดาเลียจำชื่อไม่ได้20ก็ได้ดาเลียมาครับผม30ได้ใคร ดาเลียนะครับผมโอเค40ได้ใคร เฮ้ย มึงทำเป็นเล่นไป เสียงดัง
こんにちは。
โอ้โห ไม่ให้กูลุ้นหน่อยเหรอ
アビディアの森のレンジャー長、ティナリです。
ทีนาริ
の生態系や入林者の安全を守る
มางี้ฆ่ากูเลยดีกว่า
初めての人はアビディアの森サバイバルガイドを読んで、特に食用キノコと毒キノコの見分け方っていう部分に目を通しておくのをおすすめするよ。
โอ้โห เล่น มาแบบ ไม่ให้ตั้งตัวเลยอ่ะ จะไปออกหลังๆก็ไม่นะมาถึงเปิดใส่หน้ากูเลยอ่ะเข้าหน้าเต็มๆเลยอ่ะ ก็ทีนาริแหละใช่ไหมล่ะ อ้าวแต่ข้อดีก็คือ การันตีรอบหน้ายังไงก็ Skirk แน่นอนอ่ะ ไปดิ เริ่มใหม่ เท่าไหร่เนี่ย ทินาริ ทินาริ มันมาหนึ่งเลยนี่ฮะ ใช่ไหม มันมาหนึ่งเลย แสดงว่าหนึ่งก็ได้มาแล้วเก้า เก้ารอบนี้เก้าใช่ไหม ปั๊บ19อันเนี้ย เฮ้ย มาก็ดีนะ อ่ะ29ผ่านไป คูโจสลา19ละ29โอ้โห มากันครบ29แล้วใช่ไหม39 39แลกดิ ได้มาอีก10 49โอเค49บอกแล้ว โชคผมมันการันตีอยู่แล้ว ขาด อะไรอ่ะ มาถึงว่าตบมือให้เนี่ย ถึงจะเป็นเทพแห่งไฟก็เถอะนะ นี่ ไหนไปดูตัวละครก่อนแล้วกัน เอาเข้ามาอยู่ในการต่อสู้ ล่องลอย แม่ ของมันต้องมีจริงๆอ่ะ เท่าไหร่นี้เมื่อกี้เราเปิดไป59แล้วใช่ไหมอีกนิดนึงเราก็จะได้ละ นี่ไงรอยฟันชัวชัวชัว เฮ้ย ว้า ปุ๊บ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 เฮ้ย เท่ ชาร์จอะชาร์จตีอะ นี่คือชาร์จตีอะเนี่ย อ๋อปามีดดาบปาดาบออกไป นี่ฟาดชาร์จ อ๋อ skill อ่ะอันนี้ skill ใช่ไหม นี่ เฮ้ยดาบคู่เท่จัด ปุ๊บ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 อย่างไว ชั่วโอ้ จากดาบคู่ เป็นหอกหอกเป็นดาบใหญ่อย่างนี้เหรอ เฮ้ยเท่จังอะ อ๋อ อันนี้ก็คือกด Q ใช่ไหม อ่าฮะ มันมีแปลงร่างเฮนชินด้วย ไหนดูสิ
最高の一品よ。
มาถึงกูก็เอาเลยเหรอ
アドリブを聞かせます。
อ่าฮะ นี่ใช่ไหม บึ้ม อือหือ ปุ๊บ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 แล้วก็กด Q เหรอ กูเล่นถูกไหมเนี่ย ย่อ
アビスより参上。
ซันชู
行為だけ
サプライズの味わいよ。
真実に耳を傾け、
นี่ไงเอื้อ
恩恵を
แล้วก็อันติที่โอ้โห
大きなる
ขึ้นมาเท่แท้
大きなる
อันนี้โหมดธรรมดา
素晴らしき真
ซึบาราชิ
元気出してよ。
万物の境地、
ปั๊บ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 
神聖なる恩恵、悪愛なる恩、悪愛なる恩、
ชั่วชั่วชั่ว
物の境地、素晴らしき真
อันนี้ฟอร์สไม่ติดใช่ไหมพอฟอร์สไม่ติดไม่ตีประตูก็ไม่เปิดใช่ไหม เอ้าไปตีทำไมล่ะนะ
なる恩恵、
มันใช้ได้บ่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อ้ว
アドリブを聞かせます。
เหมือนมือใหม่หัดเล่นน่ะ
ミュージックスタート。
เล่นไม่เป็นเลย โอ้โห อ้าวยังไม่หมด มันต้องยังไงวะ
インスピレーションに身を任せて。
ปั๊บ เกตเต็ม เกตโอ้นารูโฮโดอย่างนี้นี่เอง อ่านแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะเล่นแล้วก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะ มาถึงก็ใส่ได้เลยเหรอกดอันติที่
大物が釣れたよ。
อันนี้ก็โจมตีธรรมดา โจมตีธรรมดาไม่มีธาตุด้วยนะ เหรอ
ガンのよ羽ばたけ。
เอา พูดถึงโจมตีธรรมดาไม่มีธาตุใช่ไหม เออว่ะ โจมตีธรรมดาไม่มีธาตุ
星々よ、静かに眠れ。
เหรอ
無に帰せ。
อันนี้มีธาตุ อ๋อมันมีร่างที่มีธาตุกับไม่มีธาตุใช่ไหม
アドリブを聞かせましょう。最高の一品よ。
อันนี้คือไม่มีธาตุอ่ะ
限界に沈め。
โอ้โห
今のは悪くなかった。
อ้าวโดนกระทืบ เดี๋ยวนะ มันต้องทำยังไงถึงจะมีธาตุนะ
みんなを守るの。
ก็ยังงงๆกับ skill อยู่นะเนี่ย
星々、
อืม
静かに眠れ。
อืม อันนี้ไม่มีธาตุ
インスピレーションに身を任せて。
มันต้องทำยังไงนะ
限界に沈め。
เอาล่วง ไอ้เวน แต่เมื่อกี้ก็
満ち溢れよ。
อ๋อถ้าเป็นแบบนี้ถ้าอย่างนี้จะเป็นธาตุน้ำแข็งจะตีเป็นธาตุน้ำแข็ง เอาใหม่สิ แล้วต้องทำยังไง แล้วตอนที่เรากดต่อสู้เมื่อกี้ทำไมมันไม่ถึงไม่เป็นธาตุน้ำแข็งวะ
無に帰せ。
เออเนี่ยอันนี้เป็นธาตุน้ำแข็งหมดเลย แต่ระยะเวลามันอยู่ไม่นานเพราะฉะนั้นก็ต้องแสดงว่าก็ต้องบัฟให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหม
目も舌も満足させてあげる。
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Skirk นะ มันก็ไม่เป็นธาตุน้ำแข็งอยู่ดีว่ะ
静かに眠れ。
ตีธรรมดา
満ち溢れよ。
เออ อันนี้ถึงจะเป็นน้ำแข็ง ปั๊บ
サプライズ味わいよ。
แล้วก็มาปุ้มนี่ ปึ๊บปึ๊บอันนี้มันเป็นธาตุน้ำแข็ง
力を。
โห cooldown อย่างนานเลย อ๋อถ้าอยู่ในโหมดนี้แล้วกด Q มันจะต่อระยะเวลา โอเค เข้าใจขึ้นมาอีกสักเล็กน้อย
の時間よ。
เอื้อ อ้าว แล้วกด skill บั้ม
溢れよ。
นี่ไง แล้วกด Q เพิ่มระยะเวลาได้อีกหน่อยนึง ว่ะเริ่มเป็นเอาใหม่เราอีกรอบดิ ปั๊บ ปึ้ม ฟัน skill ulti ปั๊บมาเป็น Skirk ปั้มแล้วก็ไล่สับ ไล่สับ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  เกจใกล้หมดเกจใกล้หมดก็เรียกได้ อ้วล่วงเลย มันอยู่ที่ว่าจะ อยู่ในโหมดไหนใช่ไหม
低温調
มา
力を。
โอ้ จังโตริว อ๋อ
インスピレーション。
อ้ว แม่งโดนดูด Energy
道あふれよ。
เอามันไม่ได้ตีนู่นตีนี่ดิ อ๋อโอเค โอเค อันนี้โหมดไล่ฟัน
直前に
มีให้เล่นสองโหมด มีให้เล่นสองโหมด
最高の一品よ。
無に帰せ。
และถ้าไม่กดต่อเวลาล่ะ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ เสร็จสิ้นแล้วอ่ะ อ๋อนารูโฮโตอย่างนี้นี่เอง คือถ้าโหมดนี้มันก็จะใช้ ulti อีกแบบหนึ่ง
力。
ใช้เพื่อยืดเวลา มัน cooldown หมดเลยใช่ไหม แล้วถ้าไม่กด skill ถ้าไม่กด Q ตอนนี้ มันจะ อ๋อ ถ้าไม่ได้กด Q แต่เกจก็จะไม่มีอยู่ดีอย่างนี้เหรอ ลองอีกทีดิ ข้องใจ
低温調理、目も舌も満足させてあげる。
โอ้โห
赤いな
อืม
大きなる真理。
ทั่ว
最高の一品よ。
雨描きがたし歌よ錦となれ。
อ่าฮะ
限界に沈め。
อ๋อ
悪愛なる
อ๋อ
高貴進化を遂げよ。
ถ้ากดค้างโอเคถ้ากดค้างก็จะเป็นโหมดนี้ สามารถปล่อยอันติได้
眠れ。
แต่ถ้ากดทีเดียวมันจะเป็นโหมดฟัน อย่างนี้นี่เอง ความฉลาดน้อยของคนอะเนาะ คือถ้าอยากจะใช้อันติก็กดค้าง
ガンのように羽ばたけ。サプライズ。
นี่
溢れよ。
ถ้าไม่อยากใช้อันติก็ กดอันนี้เอากดทีเดียวไม่ต้องกดค้างถ้ากดค้างก็จะเป็นโหมด เอาวะเอาวะ โอเคพอเข้าใจแล้ว อ่ะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เหมือนเข้ามาเปิดตัวเข้ามาลองตัวเล็กๆน้อยๆนะฮะผมก็สนุกอยู่นะเอาจริงๆก็ผมว่ามันน่าสนุกอยู่นะ ถ้าเล่นเป็นก็น่าจะสนุกอยู่อะ skill ดูน่าสนใจ วิธีการเล่นก็ดูน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็เดี๋ยวขอตัวไปเก็บ Primogem เพิ่มเติมก่อนแล้วกัน ยังไงก็กลับมาเปิดให้มันได้ตัวละครแน่นอนนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันถ้า ใครมีความรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำผมได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ